เอาเลยครับ ครั้งนี้จะเป็น ภาคเรียนที่สอง ช่วงสัปดาห์แรกเราก็ เรียนกันรูปแบบเดิมก่อน แล้วค่อย มารับงานในช่วงสัปดาห์หน้าครับ อันนี้เราจะเริ่มต่อเลยจากเดิม เมื่อเทอมที่แล้วเราจบไปที่เรื่องของ เวลา เวลาเราจบแล้วแต่ เล่มหนึ่งเรายังไม่จบ เราก็เลยต้องมาต่อที่ เล่มหนึ่งให้จบ โดย การเรียนถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อน เราจะจบ ไป เราเรียนสัปดาห์นี้ ทั้งสัปดาห์จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์หมดเลย จะทั้งหมดสองบท เราจะจบกัน แล้วรับงานจะเป็นในเรื่องของ งานเริ่มตั้งแต่เศษส่วนเป็นต้นไป มา เรามาดู เรื่อง รูปเลขาคณิตทางคณิต รูปเลขา คณิตศาสตร์ต้องเรียกแบบนี้ รูปเลขาคณิตศาสตร์ก็คือพวกรูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมแบบนี้ แล้วทำไมเราต้องมาเรียนเรื่องนี้ เพราะจุดที่สำคัญที่เราต้องเรียนคือแกนสมมาตร แกนสมมาตรคืออะไร แกนสมมาตรคือหาปากกาก่อน แกนสมมาตรคือ สมมุติว่ามันตรง สี่เหลี่ยมหนึ่งอัน เนี่ยแมวเปลี่ยนสี เส้นตรงเนี้ยถ้าเกิดสมมุติมันอยู่กึ่งกลางสมมุติว่ามันอยู่กึ่งกลางนะ แล้วเราพับกระดาษมาเราพับสี่เหลี่ยมนี้มามันจะกลายเป็น แบบนี้ ใครให้เราลองจินตนาการถึงสมุดหรือหนังสือที่เราพับแล้วก็คีย์ออกมา ตรงๆแบบนี้ ตรงกลางตรงกลางตรงนี้เลย มันเรียกว่าแกนสมมาตร พับแล้ว พับแล้วทุกด้านเท่ากัน พับแล้วทุกด้านเท่ากันอ่ะสมมติ อันนี้นี่เลยหนังสือ เราคลี่ออกมา มันจะเป็นสี่เหลี่ยม เมื่อเราพับ มันจะพอดีเลยมันจะพอดีกันเลย ส่วนตรงนี้ ตรงกลางตรงนี้ ที่มันเป็นรอยต่อตรงนี้เราจะเรียกมันว่าแกนสมมาตร รูปหนึ่งรูปไม่จำเป็นต้องมีแกนสมมาตรเพียงแกนเดียว ตัวอย่าง สี่เหลี่ยม ถ้าครูทำแกนสมมาตรลงไป ตรงกลาง แบบนี้ พับกัน พับกัน มันเท่ากัน แล้วครูลองแบบนี้ สมมุติมันตรงกลางนะ อันนี้มันไม่มีแบบขีดแบบกลางให้ ก็เลยกะกะประมาณนี้ พับเป็นแนวนอน พับเป็นแนวนอน พับเป็นแนวนอนปุ๊บ มันก็มี ที่เหลือเท่ากัน นี่ก็คืออีกหนึ่งแกน ปักกี้ตรงนี้หนึ่งแกน มันกลายเป็นสองแกน ถ้า ถ้าครูทำแบบนี้ล่ะ เอาใหม่นะ อาจจะเละไปหน่อย ถ้าครูทำแบบนี้ เท่ากันไหม คำตอบคือไม่เท่า เพราะรูปสี่เหลี่ยมอันนี้ มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้ามันจะมีเพียงสองแกน แนวตั้งกับแกนแนวนอน ขีดหนึ่งขีดคือหนึ่งแกน ไม่ใช่ ตรงนี้หนึ่งแกน ตรงนี้หนึ่งแกน ไม่ใช่ แต่เป็น ขีดหนึ่งขีดนี่หนึ่งแกน นี่หนึ่งแกน เป็นสองแกน เหมือนกันกลมๆหนึ่งแกน สองแกน เหมือนกัน พับ ให้เราจินตนาการว่า เราตัดกระดาษแผ่นหนึ่ง ไม่สิ กระดาษหนึ่งแผ่น เราพับ แล้วพับ แล้วไม่มีส่วนเกินส่วนขาด ไอ้ตรงรอยพับตรงนั้น เราเรียกมันว่าแกนสมมาตร โอเคนะ ถ้าสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอยากมีหลายแกนต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านเท่าทุกด้าน ตรงกลางหนึ่ง สอง พับเฉียงก็โดน พับเฉียงทางนี้ก็ได้เหมือนกัน แบบนี้คือแกนสมมาตร สี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แกน แบบนี้นี่คือแกนสมมาตร ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปเรขาคณิต รูป ดาว
อาจารย์เอาแล้วนะ
เออเละแล้ว รูปดาว รูปดาวหนึ่งดาว ตัดตรงกลางพับกันได้ ครูถามถ้าเกิดครูพับตรงกลางแบบนี้ พับแนวนอน ได้ไหม ไม่ได้ เพราะเมื่อพับไปปุ๊บ อันนี้จะกลายเป็นแบบนี้ เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวคอยดู เอ่อ ตรงนี้มาปุ๊บ ตรงนี้มาปุ๊บ ครูพับไปปุ๊บ มันจะกลายเป็น แบบนี้ มันจะไม่เหมือนกัน มันเลยกลายเป็น แกนสมมาตรในรูปดาวมันจะมีแค่รูปแนวตั้งเพียงรูปเดียว แน่นอน รูปแบบนี้พับปุ๊บ เท่ากัน ได้แค่แกนเดียว ถ้าเกิดตัดตรงกลางข้างบนตรงนี้แหลมก็ไม่ได้เหมือนกัน มาต่อเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ รูปหกเหลี่ยมมีหกมุม มุมก็คือ ไอตัวนี้ ไอเนี่ย มันเราเรียกมันว่ามุม ไอตรงเนี้ย เราเรียกว่ามันมุมหรือด้าน แล้วเราได้ได้กี่แกนมา หนึ่ง สอง ถ้าเกิดมาแกนแบบนี้ต้องเป็นด้านเท่านะ อันนี้ครูวาดมือมันก็เลยด้านไม่เท่า พับเฉียงขึ้นมาก็ได้ พับเฉียงกลับมาก็ได้ แล้วพับแบบนี้ ก็ได้ พับมาก็ได้ รูปมันจะเละไปหน่อย เละเลยแหละ แต่รูปแกนสมมาตร สอง สาม นี่เลย หนึ่ง กึ่งกลางได้ นี่เลยเหลี่ยมมานี่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแกน สองแกน สามแกน สี่แกน ต่อไป ถ้าเป็นระหว่างนี้ก็ได้ ระหว่างนี้ก็ได้ อ๋อ จะมองยาก มันจะมองยากไอ้เรื่องอันเนี้ย คือเราต้องลองวาดดู แบบนี้ แบบนี้ก็จะได้เพียงแนวนอนและแนวตั้งสองแกนแค่นั้น รูปทุกรูปเช่นกัน ตัวอย่างเช่น รูปบวก ก็ได้หนึ่งแกน สองแกน แบบนี้ ถ้าเกิดเราไปเฉียงแบบนี้ มันจะไม่เท่ากัน ก็เลยเป็นว่ารูปบวกจะได้เพียงแค่สองแกน การใช้แกนสมมาตรให้เราย้อนกลับไปเลยว่าคือให้เราลองจินตนาการ เราพับกระดาษ แล้วเราตัด ตัดเป็นรูป ไอ้ตรงส่วนที่เป็น ส่วนที่เป็นตรงเนี้ย เราเริ่มตัดจากตรงเนี้ย มาปุ๊บ สมมุติครูพับกระดาษเรียบร้อย ครูต้องการรูปหัวใจ ครูตัดตามเส้น เส้นรูปหัวใจนี้ เมื่อตัดออกมา มันจะกลายเป็นแบบนี้ อ๋อ คนละด้าน อ่ะ กลับด้านหน่อย มันจะกลายเป็นแบบนี้ เสร็จปุ๊บ เมื่อครูคลี่ออกมา คลายมันออกมา มันจะกลายเป็นรูปหัวใจ ด้านทั้งสองด้าน มันจะเท่ากัน นี่คือแกนสมมาตร แกนสมมาตรคือพับกระดาษหรือพับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว มันเท่ากัน แต่เมื่อไม่เท่ากัน อันนั้นไม่ใช่แกนสมมาตร อันนั้นคือผิด แม้แต่บางรูปถ้าพับแล้วไม่เหมือนกัน อย่างเช่น รูปนี้ นี่ พับแล้วก็ไม่เหมือนกัน พับยังไงก็ไม่เหมือนกัน แสดงว่ารูปนั้นไม่มีแกนสมมาตรเลย โอเคนะ เรื่องแกนสมมาตรไม่ค่อยมีอะไรยาก ให้เราลองจินตนาการเลย กระดาษหนึ่งแผ่น พับ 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 ได้ไหม ถ้ามันเท่ากัน นั่นแหละคือแกนสมมาตร ถ้าไม่เท่า พับแล้วไม่เท่า มันไม่มีแกนสมมาตร โอเค ต่อไปงานครั้งที่หนึ่งคือทำหน้า เก้าสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสอง ในแบบฝึกหัดเล่มขาว โอเคนะ งานครั้งที่หนึ่ง หน้า เก้าสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสอง หนังสือแบบฝึกหัดเล่มขาว โอเค ครั้งหน้าเราจะมาเจอเรื่องแกนสมมาตรอีกครั้งหนึ่ง สำหรับครั้งนี้ก็จบเท่านี้ ถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามได้